สาวงามหนึ่งท่านนี้นะครับผมจะได้ครองตำแหน่ง Miss Universe ระยองประจำปี 2025 ครับ ซึ่งชื่อที่ผมประกาศนะครับผมจะเป็นชื่อผู้ชนะในค่ำคืนวันนี้ในตำแหน่ง Miss Universe ระยอง 2025 นั่นแสดงว่าชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศนะครับผมจะเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Universe ระยอง 2025 โดยทันทีนะครับ เอาละฮะทุกท่านพร้อมหรือยังขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงเชียร์ดังๆ ใครจะได้ครองตำแหน่ง Miss Universe ระยอง 2025 Alright, ladies and gentlemen, the moment's about to come. And the winner of Miss Universe Rayong 2025 is หมายเลข10ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ ขอโทษทีนะครับผม ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผม เมื่อสักครู่นี้นะครับผมประกาศไปว่าหมายเลข 10 เป็นผู้ชนะครับผม แต่จริงๆแล้วนะครับผมผู้ชนะที่ได้ครองตำแหน่ง Miss Universe ระยอง 2025 ได้แก่คุณเซราดวงเดือนคอลลินส์ครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณซาร่าดวงเดือนคอลลินนะครับในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญพีดีคนเก่งของเรานะครับผมดรศาสตราจารย์แพทย์หญิงครับอังคณางชากิราบำรุงสอนหรือหมอกี้นะครับผู้บริหารบริษัท Regent Smart City และชากิราสกินแคร์นะครับผมให้เกียรติสวมมงกุฎและมอบสายสะพายและของรางวัลให้กับผู้ชนะของเราครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องซาร่าดวงเดือนคอลลินส์อีกครั้งนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ และแน่นอนนะครับผมอีกหนึ่งคนสำคัญนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งรองหนึ่ง Miss Universe ระยอง 2025 นะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณครีม อาริยากรสุขพิทักษ์นะครับ เรียนเชิญนะครับผม เรียนเชิญนะครับหมอกี้นะครับผมมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผม Miss Universe ระยองประจำปี 2025 ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญครับหมอกี้มอบรางวัลให้กับ First Runner Up ของพวกเราได้ครับสำหรับ Miss Universe ระยอง 2025 ครับ
ก็ต้องบอกตรงคือน้องซาร่าจะมีคะแนน จริงๆเราเก็บทุกวันนะคะ แล้วเราก็รีวิวจนถึงตี 2ทุกวันเลยค่ะ น้องซาร่าก็จะมีคะแนนในเรื่องของการ business อะไรนะ business pitching เนาะ
Smart City
Smart City นะคะ pitching ก็จะตรงบริบทนะคะที่ทางเวทีได้ กำหนดกรอบแนวคิดไว้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Smart Queen นะคะ อีกด้านหนึ่งของน้องเนยนะคะ เรามองว่าเราอยากจะนำเสนอว่าคำว่า Smart Queen มันไม่ได้ใช่เรื่องของ Smart City เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ามันต้องถูกขับเคลื่อนด้วยการเป็น Smart People นะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความ smart มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีเลือดนักสู้นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้จากตัวของน้องเนยนะก็ทำให้เกิดการผสมผสานค่ะ แล้วเราก็อยากที่จะมี element นะคะ มีมุมของ Smart Queen ที่มีทั้ง part ของ Inner และ part ของ Brain ค่ะ part ของวิสัยทัศน์และผู้นำค่ะ
ซาร่าเป็นไงบ้างลูกประสบความสำเร็จแล้ววันนี้
รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็ ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้คาดคิดเหมือนกันว่าจะได้ เพราะก็ได้คุยกับพี่หมอกี้ว่าน่าจะเป็นอยากจะให้เป็นปีสุดท้ายที่จะประกวด แล้วก็เคารพการตัดสินใจของพี่หมอกี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณที่ได้เลือกกันเป็นลูกสาวค่ะในที่สุดก็ผ่านมา 4 ครั้งกับการประกวดรอบนี้ก็ประสบความสำเร็จสักทีค่ะ
คิดว่าอะไรชนะใจกรรมการคะจน
น่าจะเป็นความจริงใจมั้งคะเพราะซาร่าตอบมาจากหัวใจจริงๆ และซาร่ามี passion กับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เหมือนที่หมอกี้เขาบอกว่าเขาเลือกซาร่าตรงที่ brain เพราะว่าซาร่ารู้สึกว่ามี เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นเลยซาร่าชอบเรียนมาก จะมีคลาสตอนช่วงเก็บตัว ตั้งใจเรียนมากๆ สนุกกับการที่ได้เรียนในห้อง เพราะว่าพี่หมอกี้ก็ถามว่าเอ้ยนะตอนเก็บตัวชอบอะไรมากที่สุด หนูชอบเข้าคลาสค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบเรียนค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะตรงกับบริบทกับสิ่งที่เขากำลังหาอยู่ในปีนี้ ก็มั่นใจว่าแบบเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ผลมันก็ออกมาตามที่เราคาดหวังค่ะ
อ่ะถามถึงนาทีประกาศผลหน่อย
ตอนจับ
ที่ตอนแรกเราอยู่ข้างหลังแล้วเรา
ค่ะ
ตอนประกาศรู้สึกยังไง
ได้ก้าวออกมา รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ถ้าคนกลับไปย้อนดูคือซาร่าก้มก้มลงแทบจะกับพื้นเลยค่ะเพราะรู้สึกแบบ ในที่สุดก็ทำได้
เก่งมาก
หลังจากนี้แบบเตรียมสู้ศึกเวทีใหญ่ยังไงบ้างลูก MUT เวใหญ่เวใหญ่
รู้สึกยังไงนะคะ
เตรียมสู้ศึกยังไง
อ๋อ ก็อาจจะเตรียมในส่วนของ performance เพราะว่าเรารู้สึกว่าbrain เรามีแล้ว อาจจะต้องเรื่องของ performance แล้วก็ engagement ในเรื่องออนไลน์อย่างนี้ค่ะ ใช่
น้องเนยบ้างเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่ทำสำเร็จแล้ว
เนยอะรู้สึกยังไงบ้าง ตอนจับมือ
เกินความคาดหมายค่ะ จริงๆ ตอนที่ ได้จับมือก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เนยได้ประกวดแล้วเนยได้รองอันดับ2ใช่ไหมคะเนยก็คิดว่าอยากจะมาลงกับพี่หมอกี้แล้วเนยก็ทำเต็มที่อย่างที่เนยบอกกับทุกคนเลยว่าในทุกๆรอบเนยตั้งใจแล้วก็แบบสู้สุดๆจริง ๆ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นอนาคตของเนยด้วย แล้วก็เนยก็อยากจะดูแลครอบครัวด้วยอย่างที่พี่หมอกี้ว่าแบบเนยสู้เพราะว่าเนยรู้สึกว่าเนยอยากจะดูแลทุกคนในครอบครัวให้ได้ ดังนั้นเนยว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่แบบสามารถเปลี่ยนชีวิตเนยได้ค่ะ
เรื่อง
วินาทีจับมืออะเราคิดไหมว่าจะต้องเป็นเรานะประกาศเป็นชื่อเราหรือยังไง
จริงๆก็ แอบคิดเล็กๆเพราะว่าทุกๆในการประกวดทุกๆครั้งอะค่ะเราก็
อะฮะ
ต้องตั้งหวังให้สูงที่สุดก็คือการมงจังหวัดใช่ไหมคะตอนนี้เนยก็รู้สึกว่าแบบจริง ๆ ก็คิดว่า ต้องมงแหละค่ะ แต่ว่าถ้าตอนนั้นน้องไอพี่โมเป็นคนมงก็ยินดีกับพี่โม แต่ว่าพอผลประกาศออกมาแล้วหมายเลข8เข้ารอบหรือว่าเนยได้ที่1เนยก็แบบ มันอั้นไม่อยู่แล้ว คือมันตื้นตันมากๆ มันเป็นมงกุฎแบบ Miss Universe มงกุฎแรกเลย แล้วเป็นปีแรกที่เนยเริ่มประกวดด้วย เนยรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆ แล้วยิ่งคุณพ่อมาอยู่ข้างเวทีด้วย
ล่ะ
ดีใจมากๆ
ครั้งแรกกับ
เลย
Universe เลย
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้เราเตรียมตัวหนักไหมทำการบ้านหนักไหม
พอมันเป็นเวทีแรกอะค่ะ เป็นการเดินทางกันเส้นทางสายแรกเลยของเนยก็ อย่างที่ บอกมาตลอดเลยคือเนยจะตั้งใจให้มันเต็มที่ที่สุด เนยจะพัฒนาในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นแบบ performance ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง brain การตอบคำถามความคิดทัศนคติ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง business ที่ปะปานวัดต้องการเนยจะทำทุกๆ ข้อและทุกๆ ด้านให้ไม่มีที่ติ แล้วจะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อ ไปคว้ามงใหญ่ให้พี่หมอกี้ค่ะ
หมอกี้ค่ะ หลังจากนี้ grooming ยังไงคะ สองคนเลย
โอ้ จองคลาสน้องเจเอมเรียบร้อยแล้ว <laughs> ค่ะก็มีแผนรองรับเรียบร้อยค่ะในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพค่ะ performance นะคะเรามีเวลาประมาณสัก2 เดือนนะคะเราก็จะ road to แน่นอนแล้วก็เป้าหมายของ เขาเรียกว่าเวทีของเราของกรุ๊ปเราแล้วกันนะคะเราต้องการที่จะ คว้ามงหนึ่ง
โอ
ประกาศเลยตั้งใจเต็มที่ค่ะเพราะว่าคือการที่คว้าชัยชนะนะคะมันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า
้
เรียกว่าความเป็นเลือดนักสู้ค่ะแล้วก็ความที่เราจะต้องขยันแล้วก็อดทนนะคะ มันทำให้เราแบบสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพไปได้อีกอะค่ะแล้วก็ตรงนี้มันเป็นพลังขับเคลื่อนของผู้หญิงมันเป็นพลังผู้หญิงอะค่ะที่ มันมีเสน่ห์มากๆค่ะ
อะไรที่คิดว่าน้องสองคนนี้ก็ตัวแทนเราทั้งสองจังหวัดที่จะสามารถสู้กับจังหวัดอื่นได้บ้างครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของความชัดเจนจริงๆน้องทั้งคู่อะค่ะมี key message ของเขาอยู่แล้วความที่เขาเป็น smart queen นะคะอย่างของน้องซาร่าคือชอบเรื่องของการพัฒนาค่ะมีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากที่จะสร้างบางอย่างให้กับสังคมให้กับประเทศดีขึ้นค่ะของน้องเนยนะคะอยากที่จะนำเสนอตัวตนว่าผู้หญิงค่ะสามารถที่จะ เป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นนักสู้ได้แล้ววันนี้เนยสู้ให้เห็นทุกแคมเปญทุกวันแล้วก็น้องเนยเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากที่คือการที่เราเป็นนักสู้อะค่ะเป็นผู้นำเนี่ยเรามักจะโดดเดี่ยวเสมอน้องเนยก็อยู่ในเวอร์ชันนั้นแต่น้องเนยก็ ยอมที่จะเขาเรียกว่า ยอมที่จะโฟกัสกับพันธกิจ แล้วน้องก็ เขาเรียกว่าเหมาะสมกับคราวอะค่ะ
นอกจากซีนใหญ่วันนี้ก็คือการได้มงของทั้งสองคนแล้ว
แล้วก็มีซีนที่ใหญ่กว่านี้
ยังมีซีนประกาศผล
ค่ะ
ประกาศผิดนะครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะ
ที่เป็นดราม่า
บอกแฟนนางงามไหมคะเพราะว่า
มีอะไรจะบอกอะก็บอกด้วยความเป็น หมอกี้ชากิล่ามาดามพลังงานนะคะ หมอกี้ไม่มีความตั้งใจแล้วก็ตัวตนของเราไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เราชัดเจนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือ ความผิดพลาดจริงๆค่ะไม่ได้มีการเตรียมแน่นอนค่ะกี้พยายามที่จะสร้างตัวเองนะคะด้วยความปิติไม่ใช่เรื่องธุรกิจเราเคยเสพธุรกิจมามากแล้วอะค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเราจับคำว่าการเป็นผู้ให้การพัฒนานะคะมันเติมเต็มความปิติของเรามากๆอะได้มากกว่าเงินนะคะในวันนี้เพราะฉะนั้นน่ะเราอยากที่จะให้ ให้มันเกิดประโยชน์จากอีเวนต์นี้มากที่สุด อยากให้ key message ในเรื่องของการพัฒนาประเทศ ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ Smart City การพัฒนา Smart People เพื่อทำให้ประเทศไทยดีขึ้นเคียงคู่ไปกับเรื่องของ Carbon Neutral Event เวลาจะจัดอีเวนต์สร้างพลังงาน ก็เรียกว่าสร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อม เราก็ต้องไปชดเชยไปปลูกป่า เราไม่อยากให้มีเรื่องอื่นๆ มาบดบังเป้าหมายสำคัญพันธกิจของเราตรงนี้ อันนี้ขอยืนยันค่ะ
คนก็มองว่า
แต่รู้สึก
เอ๊ะหรือนี่จะเป็นเกมแรกของหมอกี้ทำให้เวทีมีชื่อเสียง
อ๋อกี้ไม่เล่นค่ะไม่เล่นค่ะกี้ไม่ได้ใช่อ่ะคือไม่เคยเป็นคนสายนี้มาก่อนนะคะคือเราอยู่กับเรื่องของสื่อเนาะในเรื่องของ part อื่น ๆ เรื่องของวิชาการมานานนะคะเรามีความชัดเจนของเราอยู่แล้ว ไม่เล่นไม่ชอบ
พอประกาศผิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกตกใจไหมครับ
ตกใจ
วินาทีนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ตกใจคือในแว็บแรกตกใจสงสารน้องอย่างเดียว ในวันนั้นคือก็รู้ว่าคือน้องเขาชนะแคมเปญจริง ๆ แล้วเราคิดคะแนนทุกวัน ก็สงสารสงสารน้องครีมกลัวน้องครีมแบบ
ยืนยันว่า
ไม่ happy
ตัวแทนเราสองคนคะแนนเป็นเอกฉันท์จากท่านคณะกรรมการ
ใช่ใช่ค่ะ คือเราแบบ ขอโทษสงสารน้องครีมอ่ะไม่เอาอ่ะไม่
แปลว่าเราไม่ได้เล่นเกมมันคือเป็นการผิดพลาดโดยแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงคือ ไม่เล่นค่ะอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ
คอมเมนต์เรายังไม่อ่านเลย
ให้น้องซาร่ากับน้องเนยฝากแล้วกัน
ฝากหน่อยใครจะได้มาติดตามเราในช่องทางไหนเข้าด้อมยังไงอย่างเงี้ยครับ
น้องซาร่าก่อน
อ่าฮะ
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ขอโทษแทนทีมแล้วกันสำหรับข้อผิดพลาดนะคะ ตัวซาร่าเองก็เสียใจมาก ก็อ่ะเราพูดถึงเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่า ก็ฝากติดตามพวกเรานะคะในเพจ Miss Universe ระยองปราจีนบุรีนะคะ จะเห็นผลงานของน้องเนยกับซาร่าเร็วๆนี้แน่นอน โครงการที่อยากจะสร้างเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วก็ grooming ของเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะเริ่มเห็นตรงนั้นเหมือนกันนะคะ ก็มาติดตามในนั้นได้เลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้โซเชียลมีเดียอะไรของพวกเราจากตรงนั้นเองค่ะ
น้องเนยค่ะ
อ่ะน้องเนยครับ
พูดไปหมดแล้วโอเคก็คือ
ก็พี่เพ
ฝากมาเชียร์เราตอนใหญ่
อันดับแรกเลย ก็อยากจะขอบคุณทางกองประกวดขอบคุณพี่หมอกี้ด้วยและขอบคุณแฟนๆคลับทางบ้านและทุกๆคนที่อยู่หน้างานวันนี้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ วันนี้มันเกินความคาดหมายที่เนยคิดเอาไว้มากๆก็อยากจะหลังจากนี้นะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะฝากติดตามอย่างที่พี่ซาร่าบอกเลยนะคะติดตามในทุกๆคอนเทนต์ในทุกๆสื่อที่ทางกองประกวดลงนะคะเราจะพยายามสร้างสรรค์นะคะสื่อแบบสร้างสรรค์นะให้ทุกคนมาได้ติดตามนะคะจนถึงกองใหญ่เลยแล้วก็ถ้าเข้ากองใหญ่ยังไงก็ฝากเชียร์เนยแล้วก็พี่ซาร่ากันด้วยนะคะจะทำให้เต็มที่จะไปให้ถึงมงให้ที่พี่หมอกี้ตั้งใจไว้ให้ได้ค่ะ
สุดท้ายค่ะหมอกี้
อยากฝากขอบคุณใครหรืออยากบอกอะไรกับ แฟนๆบ้าง
อ๋อค่ะ ก็ ขอเป็น moment แรกอะค่ะที่ คุยกับพี่ณวัฒน์นะคะเรื่องขอลิขสิทธิ์นะคะของการมาทำเวทีอะค่ะก็ขอพูดเหมือนเดิมว่าอยากจะทำเวทีที่มีประโยชน์ จริงๆ ขอแค่นี้ค่ะอยากให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะได้สร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ให้กับเยาวชน จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่เห็นเวทีการประกวดนะคะเหมาะสมกับเยาวชนคนรุ่นใหม่เพราะว่าน้องๆเป็นเยาวชนจริงๆบางคน 18 บางคน 19อะค่ะเขาควรที่จะถูกปลูกฝังอะไรแบบนี้แล้วเขาควรที่จะรู้ว่าการที่เขาจะมีชื่อเสียง การที่เขาจะเป็น star หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการน่ะค่ะเขาสามารถเป็นใน part ของเป็นคนที่ดีกับสังคมได้อะค่ะ คือ ไม่อยากให้แบบ ดังจาก การเขาเรียกว่า เรื่องของอะไรที่มันแบบที่มันไม่มีประโยชน์อะ <laughs> ค่ะไม่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะอยากให้เสพเขาเรียกว่าอยากให้แบบเสพ story ของเราอะค่ะเฉพาะ part ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้จริง ๆนะคะ ก็ สุดท้ายแล้วนะคะขออภัยค่ะกับสิ่งที่อาจจะทำให้ ไม่โอเคนะคะ ก็ขออภัยด้วยจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ